สวัสดีค่ะ วันนี้ส่งมอบรถฝนตกก็รับรถได้เช่นเคยนะคะ ลูกค้าออกรถที่นี่ซื้อสดประทับใจมากๆ และที่สำคัญคือไปหลาย ๆ เต็นท์แล้วที่เมืองสกลนครแต่ว่าถูกใจที่นี่ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ลูกค้ามาไกลมาจากไหน สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นยังไงเนาะบริการประทับใจไหมซื้อรถกับดีเอสยนต์
ค่ะ ประทับใจมากค่ะ เจ๊เพิ่นก็ใจดี พูดง่าย
ราคาเป็นยังไง
ราคากะพอฟังเด้อค่ะเด้อ มาเด้อ เออ มาเอาความสบายความมานั่นนำกัน ได้อยู่เถ้าแก่ก็ใจดี เพิ่นบริการดีจ้าของแถมก็เยอะ
รถ แล้วรถเป็นยังไงคะบ้างคะ
รถก็ สมน้ำสมเนื้ออยู่ค่ะ สมราคาอยู่
รถสวย
ก็ รถสวยอยู่บ้านนี้ก็ อันนั้นเพิ่นก็ดี ให้โชคแล้วเด้อค่ะเด้อนี่เด้อ
ลูกค้าถูกหวยเห็นว่าถูก
ถูกหวยค่ะ มาจองแล้วก็ถูกเลย
จองรถและพร้อมรับโชคด้วย
จ้า จ้า
สายแน่นเลย
ฝนตกชุ่มฉ่ำ
โอเคค่ะแม่
ดีมากดีทุกอย่างจ้า ขอบคุณค่ะ
ขอให้แม่เฮงๆรวยๆด้วยค่ะ
จ้าจ้าถูกสมพรปาก
ถูกหวยน่าจะได้ถูกหวยอีก
ได้ทั้งหลัง ได้ทั้งหลังอีกวันค่ะ
นั่นแหละ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองค่ะ หรือสนใจรถบ้านเกรด A ติดต่อเซบิมาได้เลยค่ะ 0913782344 หรือใครที่สนใจอยากได้เงินสดเล่มมาเลยนะคะประเมินให้ฟรีค่ะ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงเคสนี้ซื้อสดงดเชื่อเบื่อทวงค่ะ